Absolutely failing. Wake me up. We have got so much, so much time. Won't let
ครับกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จัดส่งเจ้าเทพพนมครับผมนะฮะ ตัวนี้พิเศษนะครับผมนะฮะไปอยู่ราชบุรีนะครับ ตัวนี้จะมีครูอ่างนะครับ3คำนะครับ เป็นนกเรียกคำครูคำนะครับ แล้วก็มีเทพพนมด้วยนะครับยกเป็นบางครั้งนะครับผม นะฮะ มีขัดนะครับ แทบจะครบนะครับนกตัวนี้ครับผมนะฮะ วันนี้ก็จัดส่งให้ FC นะครับผม กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ให้ความอุปการะคุณนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่3แล้วนะครับที่ ท่าน สั่งจากค่ายวิชัยสร้อยสุวรรณนะครับผม นะครับดูโฉมหน้าของเขาครับ เดี๋ยวจะไปอยู่ราชบุรีครับเดี๋ยวรอรถมารับครับผม อาจจะเย็นนิดนึงครับ โอเคครับปีแรกแหกหมานแล้วครับผมพี่น้องครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมขอบพระคุณครับ ครับก็ทำการย้ายกรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ โอเคครับรอรับเลยได้เลยนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีครับผม ลืมบอกไปนะครับตรงนี้เป็น2ขุกห้อยนะครับผม นะฮะ มีสับอ่างด้วยนะครับตัวนี้มีขัดด้วย ถือว่า น่าจะครบนะครับผม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่โทรมาเรียบร้อยแล้วครับผมจะมาเข้ามารับแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมทำการห่อผ้าก่อนครับ โอเคครับพี่น้องน้องเข้ามาแล้วครับผมทำการห่อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จัดการแล้วครับ นะฮะ ลูกค้าประจำครับ มาแล้วมาแล้ว โอเคไก่เยอะช่วงนี้ครับ
ครับ <laughs> อาทิตย์แรก
โอเคเดี๋ยวพี่โอนไปให้นะ
ครับผม
ขอบคุณมากงอด้วยนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อันนี้ผลอยู่ครับ